จ้า มื้อนี้แอนสิพามาเฮ็ดหมกหม้อปลาอีกาเด้อจ้ะนี่ปลาอีกา แอนสิกลับมาเว้าแบบภาษาบ้านเฮาคือเก่าเด้อจ้าเว้าอีสานคือเก่าเลย มันต้องเฮ็ดลองเว้าภาษาไทยหลายคลิปแล้วมันมันบ่คือจ้ะมันบ่แม่นตัวตนเจ้าของเนาะนี่จ้ะมีวัตถุดิบก็มีปลาอีกาเด้อจ้ะปลาอีกาตัวใหญ่ๆนี่พ่อค้าบอกว่าปลาอีกาเขื่อนเด้อจ้ะมันก็เลยตัวใหญ่ปลาอีกานี่ลักษณะมันก็คือปลานิลปลานิลกับปลาหมอเคิงๆนะจ้ะลูกเคิงหรือว่าบางบางเอ่อบางที่ก็เอิ้นปลาหมอช้างเหยียบเด้อจ้ะปลาอีกาบ่มีเครื่องปรุงหยังหลายจ้ะก็สิมีหอมแดงพริกแห้งตะไคร้ผักอีตู่เด้อจ้ะหรือว่าผักแมงลักเนาะแล้วก็ต้นหอมแค่นี้ล่ะจ้ะวัตถุดิบของแอนที่สิมาเฮ็ดมื้อนี้ก็มีประมาณนี้แล้วจ้ะไปจ้ะเฮาก็ไปเริ่มเฮ็ดหมกกันเลยจ้ะไป โอเค จ้าอันสิมาเริ่มปรุงกันเลยเนาะ อันนี้ตะไคร้ อันนี้คือลำตะไคร้ที่ว่ามันเหลือจากเฮาตำพริกแกงนะจ้ะ อันสิเอามาวางวางแบบนี้ก่อน เพราะว่าหยังแม่นบ่เอ่อเนื้อปลาเฮามันสิได้บ่ติดหม้อ เพราะว่าเมนูเนี่ยเฮาสิบ่ได้ใส่น้ำหลายเนาะ ก็วางปลาลงไปเลย นี่ แล้วก็สิเติมน้ำลงไปก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวค่อยปรุงเนาะ น้ำก็สิเอาประมาณนี้นะจ๊ะบ่ต้องบ่ต้องท่วมปลาแบบแบบแบบคือเฮาสิเฮ็ดแกงเด้อจ้ะ นี่ อันนี้เป็นพริกแกงพริก หมกหม้อเฮา ที่เฮาตำไว้แล้วนี่ใส่ไปเลยจ้ะ มาจ้ะแอนสิพาปรุงเนาะบัดนี้ นี่เครื่องปรุงเฮาก็บ่ได้หยังหลายจ้ะ เกลือใส่ไปเลย ครึ่งช้อน นี่ อันนี้ผงชูรสเด้อจ้ะผู้ใดมักนัวก็ใส่นัว นี่ อันที่ใส่รสดีนำจักหน่อยเลยจ้ะ เติมกันเพื่อความนัว อันนี้น้ำปลาร้าแล้วจ้ะ อันใส่ไปเลยหนึ่งทัพพี ใส่ไปเลย ต้องออกให้เข้มๆจักหน่อยเลยจ้ะ หมกหม้อมันต้องเข้มๆจักหน่อย ถ้าใส่เฮ็ดแกงอันหมกหม้อนี่ก็คือหั่นๆเข้มจักหน่อยนี่เรากินกับข้าวเหนียวมันสิพอดีแล้วจ้ะ นี่ อันนี้น้ำปลาเด้อจ้ะ น้ำปลาอีกหนึ่งทัพพี นี่ ประมาณนี้จ้ะ นี่ บ่ได้ปรุงหยังหลายเด้อจ้ะ เครื่องปรุงหมกหม้อก็สิประมาณนี้ล่ะ อันก็สิเอาผักโรยเลยเด้อจ้ะ ผักโรยแล้วเราก็สิตั้งไฟได้เลย นี่ อันนี้ต้นหอมเนาะ โรยหน้าแบบนี้เลย อันนี้ผักอีตูเลยจ้ะ โปกหน้าแบบนี้เลย โปกไปเลยจ้ะ เดี๋ยวพอเพิ่นเดือดเพิ่นหยังแล้วผักเฮามันก็สิยุบลงเองเนาะ นี่ นี่จ้า เรียบร้อยจ้ะ เอาไปตั้งไฟได้เลยจ้า จ้า ระหว่างที่เราตั้งไฟเนาะ พอมันเดือดแบบนี้เนาะ บ่ต้องไปคน บ่ต้องมัน บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันเด้อจ้ะ เดี๋ยวปลาเฮามันสิเละ ปล่อยให้เพิ่นไปแบบนี้เลย เดี๋ยวผักเฮามันสิยุบเอง ทำเมนูนี้บ่ต้องไปคนเด้อจ้ะ ปลามันสิเละ ปล่อยไปแบบนี้เลยจ้ะ ปล่อยไปจนสุกเลย หลังจากนี้เราก็ปิดฝาหม้อไว้เด้อจ้ะ ให้เพิ่น ให้ผักเฮามันหอม ให้มันสุกอยู่ในนี้เลยจ้ะ ฝาหม้อก็ ดี ไอ วาย แด่เด้อจ้ะ ก็บ่แม่นของมันดอก แต่ว่าเอามา ดี ไอ วาย ใส่กันจ้ะ มันแตกไปแล้วของมันน่ะ จ้า เราก็มาเบิ่งกันเนาะจ้ะ อันนี้แอนตั้งไฟไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วเด้อจ้ะ มาลองชิมรสชาติเบิ่งก่อนที่เราสิปิดไฟเนาะ สุกประมาณนี้พอดีแล้วเด้อจ้ะ อืม แอนพอ แอนว่าพอดีแล้วจ้ะ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลย พอดี พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ะ ป้าจ้าเราปิดไฟแล้วก็ไปเสิร์ฟกันเลยได้แล้วจ้ะ ชืบ จ้า มาตักเสิร์ฟกันเลยจ้ะ นายสิตักให้เบิ่ง หมกหม้อหน้าตาเป็นจั่งใด นี่ สุกแล้วเด้อจ้า เบิ่ง โอ้โอ้โอ้ เละซะเนาะ จ้าตักเสิร์ฟได้เลยจ้าโอ้ปลาสุกแบบคัก นี่ โอ้ย ปลาตัวแบบอ้วน ปลาอีกาแม่ไข่ นี่จ้ะเอานี่น้ำหมก เทราดลงไปแบบนี้เลยว้า หอมจ้ะหอมหอมผักอีตูหอม พริก หมกหม้อพริกแกงหมกหม้อนี่ จะแซ่บปะจ้า จ้าเสร็จแล้วเด้อจ้าหมกหม้อปลาอีกาของแอนจ้ามากินข้าวซุ่มกันจ้าหมกปลาอีกาฮ้อนๆหอมๆใส่ผักอีตูเนาะสำหรับคลิปนี้แอนก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าขอบคุณที่มาติดตามช่องน้อยๆของแม่แอนเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณและกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า